บริษัท ไอคาร์ เอเชีย ประเทศไทย จำกัด ร่วมกับบริษัท แชฟฟ์เลอร์ แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทย จำกัด เปิดตัวโครงการ วัน ทู คาร์ X REPXPERT Collaboration ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาทักษะช่างยนต์อาชีพที่มุ่งเน้นการสร้างมาตรฐานและพัฒนาทักษะการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ให้กับศูนย์ซ่อมรถยนต์ใช้แล้ว ผ่านศูนย์ฝึกอบรมเคลื่อนที่ REPXPERT โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับการให้บริการและสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคในการซื้อรถยนต์จากผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว
ค่ะก็คือของโครงการ One Two Car Rep เอ่อ X REPXPERT Collaboration นะคะ ก็จะเป็นโครงการที่ทาง Schaeffler นะคะให้เข้าให้ส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมช่างเทคนิคนะคะ ทางด้านยานยนต์ของผู้ประกอบการรถยนต์มือสองค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมขั้นพื้นฐานก่อนส่งมอบให้กับผู้บริโภคค่ะ ค่ะ ก็คือเบื้องต้นนะคะ ประโยชน์ที่ช่างเทคนิคจะได้อะค่ะ แน่นอนเลยจะต้องเป็นความรู้ที่มาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ โดย REPXPERT เอ่อไม่ใช่เป็นความรู้ที่ศึกษากันเอง เพราะว่าทางทาง REPXPERT เองเนี่ยมี tools มีเครื่องมือในการอบรมค่ะ เพิ่มเติม
จริงๆ ในโปรเจกต์นี้เรามองว่าเป็นจุดที่จะพัฒนาศักยภาพของช่างเมืองไทย ซึ่งมองว่าจะทำให้เราการันตีได้ว่ารถยนต์มือสองในตลาดบ้านเราเนี่ยจะทำให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นการที่ให้ความรู้ความสามารถกับตัวช่างไทย ก็เป็นสิ่งที่เชฟเลอร์ต้องการสนับสนุน โดยการนำเทคโนโลยีเครื่องมือ tool ต่างๆ เข้ามาช่วยในการสอนทำให้ช่างเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหารถยนต์ได้ แล้วการันตีได้ว่ารถยนต์ในตลาดมือสองของเราเนี่ยจะมีคุณภาพที่ดี ผมขอเพิ่มเติมอย่างที่ผมแจ้งเข้าไปเบื้องต้นนะครับว่าเราจะมีการ training ในเรื่องของ on-site training กับช่าง ซึ่งช่างเองเนี่ยจะได้เห็นของจริง product จริง ได้จับ part จริง ๆ ได้ใช้เครื่องมือจริง ๆ ในการเปลี่ยนทำให้ช่างมีความมั่นใจในการเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ต่างๆ กับรถยนต์ทำให้รถยนต์มีคุณภาพที่สูงขึ้น รวมไปถึง REPXPERT เองเนี่ยเรามีonline channel ซึ่งจะทำให้มีคอนเทนต์มากกว่า ห้าหมื่น คอนเทนต์ที่ support ในการเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์ต่างๆ ของรถยนต์ ซึ่งก็จะทำให้ช่างเองเนี่ยสามารถเข้าไปเรียนรู้ แล้วได้ความรู้ในการเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆ ในรถยนต์ได้ครับผมผมขอช่วยก่อนละกันสำหรับเรื่องนี้ ในเรื่องการเปลี่ยนถ่ายของตลาดรถยนต์บ้านเราเนี่ยยอมรับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามา แต่ผมอยากให้มองภาพอย่างนี้ครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็ไม่ใช่เป็นรถยนต์ที่จะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนถ่ายหรือแม้กระทั่งจะไม่มีรถมือสองในอนาคต ยังไงก็มีครับ ยังไงมันต้องมีรถยนต์มือสองจากรถไฟฟ้าแน่ๆ แต่เรามีเครื่องมือ มีอุปกรณ์ หรือมีความรู้ที่จะเอาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์รถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์เครื่องสันดาปรถยนต์ระบบไฮบริดหรือเปล่า อันนี้คือเป็นโจทย์หลักที่เราจะให้ความรู้ นั่นหมายความว่าระหว่าง One Two Car Project กับ X REPXPERT เนี่ย เราจะไม่ได้ไม่ได้สอนแค่เฉพาะเครื่องยนต์สันดาปเราจะให้ความรู้แม้กระทั่ง Hybrid Solution จะเปลี่ยนยังไง รถยนต์ในไฟฟ้าในอนาคตหลังจาก out of warranty เพราะช่วงรถยนต์ช่วงแรกเนี่ยจะมี warranty ให้ก่อน ซึ่งก็จะเข้า service center ต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนได้เลย แต่หลังจาก out of warranty มาปุ๊บ ช่างเราจะมีความรู้ในการเปลี่ยนถ่ายไหม ตรงจุดไหนเป็นจุดหลักของรถไฟฟ้าที่ต้องระวังต้องมีการเปลี่ยนยังไง อันนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งเราจะเข้ามาช่วยสอนให้ช่างเรามีความสามารถมากขึ้น ที่จะรับมือกับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปรถไฮบริดหรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้าในอนาคตครับผม
ค่ะเออสำหรับโครงการนำร่องนะคะมีทั้งหมด สิบสอง รายค่ะ ซึ่งในเรื่องของมาตรฐานการคัดเลือกอะค่ะ เราจะต้องดูด้วยว่าลูกค้าหรือ dealer ของเราอะค่ะ มีศูนย์ซ่อมเป็นของเขาเองไหม อันนี้คือข้อที่หนึ่ง เพราะว่าเวลาทาง REPXPERT มาจะต้องมีการใช้พื้นที่นะคะ เราก็เลือกได้มา สิบสอง ค่ะ แล้วก็อันดับสองเองเนี่ยขอเพิ่มเติมในเรื่องของหัวข้อการอบรมอะค่ะ ในหัวข้อของการอบรมในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป เราต้องทำการปรึกษากับทาง REPXPERT เพราะว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องเข้าไปทำเลย เราต้องดูสต็อกของผู้ประกอบการก่อน ว่าเขาว่ามีรถอะไร สัดส่วนเป็นเท่าไหร่ รถยุโรปนะคะ หรือว่าเป็นรถเอเชีย แล้วก็เป็นเครื่องสันดาป เป็นเครื่องไฮบริด เราก็ถึงจะมาดีไซน์ในเรื่องของหัวข้อการอบรมกับทาง REPXPERT อีกครั้งค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัว Automotive Destination นะคะ ต้องมองในแง่ของภาพ Corporate ก่อนว่า ไอคาร์ เอเชีย เนี่ยเรามี Touch Point เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Auto Spin วัน ทู คาร์ หรือว่า Auto Fun นะคะ สิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยเราต้องการเป็น partner ให้กับเอ่อ Ecosystem ของเรา จริงอยู่ณปัจจุบันธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นธุรกิจทางด้านสื่อ แต่การจับมือร่วมกับทาง REPXPERT และ Schaeffler เนี่ยก็จะเป็นโครงการหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากธุรกิจหลักของเรา โดยที่เป็นการให้ความรู้นะคะ แล้วก็ความมั่นใจกับผู้บริโภค เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้บริโภคคำนึงถึงในเรื่องของการซื้อรถยนต์มือสอง คือไว้ใจได้ไหม เชื่อถือได้ไหมนะคะ เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ว่ารถที่เขาเข้ามาเลือกใน วัน ทู คาร์ เนี่ยเป็นรถที่สามารถไว้ใจได้ เชื่อถือได้ และเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นสะพานระหว่างผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ผลิตค่ะ ค่ะ ถ้าดูจากในเรื่องของจำนวนคนที่เข้ามาดูในเว็บไซต์ของ วัน ทู คาร์ นะคะ เรียกได้ว่าครึ่งปีแรกโตมากกว่าปีที่แล้วอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อจริงจริงๆแล้วเราตั้งเป้าในเรื่องของจำนวนคนนะคะ เราก็ตั้งเป้าอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็จะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยทางภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถจะบริหารจัดการได้ อย่างที่พี่ๆนักข่าวอาจจะเห็นว่าช่วงนี้สถานการณ์การอนุมัติสินเชื่อรถยนต์นะคะจะค่อนข้างตึงนิดนึง เพราะว่าแบงก์ชาติเนี่ยเข้ามาควบคุม ถึงแม้ว่าคนเข้ามาดูรถจะมีมากขึ้น จะเป็นตัวปัจจัยบ่งบอกว่าผู้บริโภคยังมีความอยากซื้อรถอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าการซื้อขายรถยนต์จะมีจำนวนรถที่สูงขึ้นนะคะค่ะ สำหรับ ผู้บริโภคนะคะที่สนใจอยากจะคัดเลือกรถคุณภาพนะคะ ก็สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ วัน ทู คาร์ ดอท คอม ค่ะ เรามีผู้ประกอบการนะคะมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย แล้วก็มีในเรื่องของการตรวจสภาพโครงสร้างรถยนต์ด้วย ซึ่งทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถมั่นใจได้ว่ารถที่ได้รับการตรวจสภาพโครงสร้างอะค่ะจาก วัน ทู คาร์ จาก วัน ทู คาร์ Inspection เนี่ยเป็นรถเกรด A นะคะ แล้วก็ในอนาคตค่ะ ถ้าเรามีการพัฒนาในเรื่องของโครงการ วัน ทู คาร์ X REPXPERT Collaboration เนี่ยเราก็จะมีจำนวนผู้ประกอบการเข้าร่วมมากขึ้นค่ะ
ส่วนผมผมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับ ในโปรเจกต์นี้เราก็จะมีการพัฒนาไปด้วยกัน สิ่งหนึ่งที่เชฟเลอร์สามารถการันตีได้ว่าเราลงทุนในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมากขึ้น เดี๋ยวพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนก็คงน่าจะได้รับข่าวเร็วๆนี้คือทางฝั่งเราเชฟเลอร์เองเนี่ยเรามีการสร้าง distribution center สำหรับเอเชียแปซิฟิกย้ายจากต่างประเทศมาลงที่เมืองไทย เราจะเปิดตัว warehouse ใหม่เนี่ยคือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานี้ ซึ่งก็จะมีการ grand opening ซึ่งนั่นหมายความว่าเชฟเลอร์เรามุ่งมั่นที่จะปลุกปั้นตลาดรถยนต์ของเมืองไทย ให้มีศักยภาพสู้กับต่างประเทศได้ เราเอาตัว spare part ตัวที่เป็น spare part ของเอเชียแปซิฟิกที่เป็น center เนี่ยย้ายมาที่เมืองไทย นั่นหมายความว่าเราการันตีแล้วว่า Service Part ต่างๆ จะ available ที่เมืองไทย แล้ว support project ที่เราคุยกันว่า
ค่ะ
เราจะมีการพัฒนาศักยภาพ Product ที่เป็น Genius Part หรือ Product ที่มีคุณภาพเข้าอย่างเข้าตลาดได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะมีการเรียนเชิญพี่ๆนักข่าวอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้